เต๋าทีวีพูลเคลื่อนไหวถึงเบส เขารู้กันทั้งตึกนะ เต๋าทีวีพูลเผยความจริงถึงเบสน่าสงสารสำหรับเบส รักวนีที่ลบรูปคู่กับตงตง กฤษกรออกจนเกลี้ยงและ Facebook คำสิง Family Channel ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของโลโก้ซึ่งก่อนหน้านี้ โลโก้ของช่องได้มีภาพการ์ตูนที่มีพ่อบาสสมรักคุณแม่สาวเบส รักวนีน้องชายและหนุ่มตงตง กฤษกรอยู่ร่วมเฟรมเดียวกัน แต่ล่าสุดโลโก้ของช่องได้ลบภาพการ์ตูนของตงตงออกเหลือเพียงครอบครัวคำสิง 4 คนเท่านั้น และต่อมาเต๋าทีวีพูลก็ได้เผยถึงเรื่องราวดังกล่าวว่าผ่านรายการ Big Bear Channel มีช่วงหนึ่งเต๋าทีวีพูลบอกว่า คือชีวิตเด็กต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามครรลองของเด็ก 2 คนถ้าผู้ใหญ่เข้าไปวุ่นวายเกินไป มันไม่ได้เด็กมันก็ไม่เอาเด็กมันกลัว และต่อมาพิธีกรคู่ถามว่า ประเด็นที่ฝ่ายชายไม่กล้าเลิกเพราะกลัวพ่อเต๋าทีวีพูลบอกว่า เป็นซะอย่างนี้ใครจะอยู่ล่ะเขารู้กันทั้งตึกนะสงสารเบส เบสเก่งหาเงินเก่ง มีความสามารถและบางตอนเต๋าบอกว่าเราเป็นคนดังยิ่งขู่ทำร้ายร่างกายยิ่งอันตราย